แบบเฮ้ยที่มาที่ไปกะไม่ถูกเป็นสายลับหรือเป็นดาราสาวหรือยังไงแล้วก็ต่อสู้เก่งมากสำหรับโรสรีนบีบิวจะชอบเขาในฉากที่เขาต้องต่อสู้กับเสือมเหโสรส รู้เลยว่ามันต้องถ่ายยากและจังหวะจะโคนมันต้องเป๊ะมากๆแล้วมันแบบ โคตรจะดีโคตรจะเลิศเอาเป็นว่าทุกคนหลวงประสานอะพี่ท็อปอะยังแบบ เอ็ม วี พี มากๆเลยอะในตอนท้ายอะที่เขาต้องท่องมนต์ทั้งหมดอะถ้าให้บีบิวนิยามภาพยนตร์อย่างเสือบีบิวจะนิยามมันว่านี่คืออันดับหนึ่งบล็อกบัสเตอร์ของเมืองไทยที่แกแกต้องไปดูจริงๆนี่มันคือภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่แอคชั่นที่เอาจริงๆตั้งแต่เกิดมาเนี่ยหนังไทยนี่คือหนังแอคชั่นที่แบบดีที่สุดเท่าที่เคยดูมาในตอนนี้แล้วนะคุ้มทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอนค่ะอย่าลืมไปดูไปเชียร์ให้หนังไทยมันได้ร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านให้แบบดูเอาให้มันสะใจทำให้เขาแบบให้เหล่าผู้กำกับทุกคนได้มีแรงกำลังใจที่จะทำหนังแบบนี้เหมือนกันออกมาให้ได้เทียบเท่ากับเสือหรือดีกว่าเสือให้มันแบบหนังไทยแม่งคืออันดับหนึ่งในแบบภูมิภาคเอเชียไปเลยกับเสือนะคะฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ